สวัสดีค่ะ วันนี้มีของมาให้เด็กจิ๋วแต่ไม่ใช่ของเล่นนะคะ เป็นหนังสืออ่านเพิ่มเติมมานะมานีชั้นป หนึ่ง และชั้นป สอง มีสองเล่มค่ะป้าตุกให้มาฝึกอ่านก่อนค่ะ ลองลองดูป้าตุกเนี่ยเป็น
เด็กจิ๋วรู้จักป้าตุ๊กไหมครับ
ป้าตุกรู้จักป้าตุกไหม
สวัสดีค่ะ ไม่รู้จักค่ะ
ป้าตุกเป็นรุ่นพี่ของแม่ที่มหาลัยแล้วป้าตุกก็เป็นคุณเป็นคุณครูสอนพิเศษ น้องพิมพ์รู้จักไหมคะมานะมานีเป็นใคร คือมันจะเป็นรุ่นแม่กับป๊าเรียนหนังสือเรียนภาษาไทยตั้งแต่เด็ก
ไม่รู้จัก
เด็กจิ๋วรู้ป่าวว่าหนังสือเล่มนี้ป้ากับแม่ใช้เรียนมา
ประถม ใช้เรียนมา <laughs> ตอนแม่เรียน จะมีตัวละครในเรื่องมีคนนี้คือมานี
ค่ะ
มานะมานะคนไหนอะไม่รู้ หมาไม่ใช่หมาหมาชื่อเจ้าโต ชูใจ อ๋อนี่ เดี๋ยวนะหมาชื่ออะไรนะป๊าป๊า
อ๋อปีเตอร์
สีเทาอะไรป่ะ
จำไม่ได้
อ๋อหรือเจ้าโตเป็นหมามาชื่อสีเทา
เออเออเออ
เออเออใช่ใช่คุณแม่จำไม่ได้ ไม่ได้อ่านนานมากสี่สิบปีแล้วลูก
สี่สิบปีมาแล้วลูก
กว่าเกือบเกือบสี่สิบไม่ถึงสี่สิบเดี๋ยววันนี้จะมาสอนน้องพิมพ์อ่านนะคะ น้องพิมพ์จะต้องอ่านหนังสือได้จากหนังสือเล่มนี้แน่ๆเลย
อ่านออกแล้วใช่ไหมคะ
อ่านออกแล้วยัง อ๋อ อันนี้มีแผ่นหนูเนี่ยตอนเราอ่านตอนเราเรียนจะเป็นเล่มเล็กครึ่งเดียวนี้จำได้ไหม
จำไม่ได้
เล่มเล็กๆอ่ะ นี่มันเป็นเล่มโตพิมพ์ใหม่สวยงามนะมีแผนที่ให้ดูด้วยว่าบ้านชูใจอยู่ไหน อันนี้บ้านชูใจบ้านมานะเออโรงเรียน
จริงเหรอ แล้วตอนเด็กมีมันไม่มีมั้ง
จำไม่ได้ไง ตลาดอยู่ตรงนี้สถานีตำรวจเนี่ยนอกจากแนะนำหมู่บ้านแล้วมีแนะนำตัวละครด้วยนะคะ คือ นี่
น้องพิมพ์อ่าน
อ๋อ เดี๋ยวคุณแม่แนะนำให้ป๊าป๊าดูก่อนมีวีระ กับเจ้าจ๋อเออ
อ๋อจำได้จำได้
มานะมานีเป็นพี่น้องกัน หมาชื่อเจ้าโต ชูใจอ๋อสีเทาเป็นแมว แมวของชูใจชื่อสีเทา
เหรอ
ปิติม้าของปิติชื่อเจ้าแก่
อ่า
<laughs> เออใช่ใช่ใช่คุณแม่ก็ลืมไปหมด โอเค เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ บทที่เท่าไหร่
ในจีนอ่านออกแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ อ่าน บทที่
บทที่หนึ่ง
หนึ่งโอเค อ่ะ สะสะกดเลยค่ะชี้ด้วย
มออา
ชี้ด้วย
มออามา นอ อีนีมานี มออามา นออีนี มานี มออีมีมานีมีตา
ต่ออาตาด้วยสิลูก
ตออาตามานีมีตา
อ๋
อ่า
มาน
โอ้อ่านออกห
อ
ีมานีมีตา
มดแล้วอ่ะ เก่งมาก
โอ้ป้าจำได้เลยประโยคนี้มานีมีตา
มานิมิตาใช่ไหม
ป้าจำได้
อ่า โอเคอ่ะ
มีรูปูอะไรสักอย่างด้วยใช่ไหม
กออากา กออากามออีมีตออาตากามีตา
อืม
อันนี้ด้วยสิลูกก่อน
อ ออาอา โออาอา มออีมี ตออาตา อามีตา
เก่งมากอืม
ตออาตา
อืม
ดออีดี นออานา ตออีเอ้ย
ดอ
ดออีดี ตาดีนาดี
อืม
อืม
มออามา นออีมี มานี
อืม
มออีมีมานีมี ตออาตามานีตา พิมพ์จะอ่านเล่มนี้ให้ครบทุกด่านเลยนะคะจะได้เก่งเหมือนป้าตุ๊กค่ะแล้วเมจินะคะเขาบอกว่ามีหนังสือเล่มนี้อ่าน
เมจิบอกเหรอ
เขาเลยแบบ สะกดแบบ เร็วเลยเสร็จก่อนพิมพ์เลยค่ะ
ที่โรงเรียนน่ะเหรอคะ
ที่ที่เรียนพิเศษค่ะ
แล้วไม่ติดเขามีได้ไงลูก
เขาบอกว่ามีหนังสืออะไรอ่ะทำไมหนูรู้ว่าเล่มเดียวกัน
เขาบอกว่า หนูมีหนังสือมานะมานี
เหรอ
อ๋อจริงเหรอ
โอ้ยจริงๆป้าตุ๊กอะให้แม่มานานแล้วว่ะ
อ๋อ นึกว่าเด็กจิ๋วยังอ่านไม่ได้ไง
แม่ เออแม่ยังไม่ได้มาให้หนูอ่าน
ตออาตามออีมีนออานาตามีนา
อืม
ออากา มออามา นออานา กา มานาเอ้ยกาเออเออถูกกามานา
ถูกแล้วค่ะ